โอมชานติ
Om Shanti.
วันนี้ วันที่สี่เดือนพฤษภาคมปี
Today is fourth May twenty twenty-two
สองพันยี่สิบสอง
and we shall listen to the essence of today's Murli.
เราจะฟัง สาระของเมรีในวันนี้ ในสาระบา
In the essence, Baba says,
บาได้พูดว่าลูกๆที่ แสนหวาน
sweet children,
จงกลับมาบริสุทธิ์ด้วย
become pure
การทำตามสีหมัด
by following Shrimat,
แล้ว ลูกนั้นก็จะได้รับ
and you will be liberated from the punishment
การปลดปล่อยออกจากการถูกลงโทษของธรรมราช
of Dharmaraj.
เพื่อที่จะมา
In order to become like a diamond,
เป็นเหมือนกับเพชร ให้ดื่ม น้ำทิพย์แห่ง
drink the nectar of knowledge
ความรู้ และละเลิกยาพิษ
and renounce poison.
คำถาม
Question: on what is the golden aged status based?
สถานะ ยุคทองนั้นอยู่บนพื้นฐานของอะไร
On what
สถานะของยุคทองนั้น
is the golden aged status based?
อยู่บนพื้นฐานของอะไร คำตอบ
Answer:
อยู่บนพื้นฐานของความบริสุทธิ์
it is based on purity.
ให้อยู่ในการจดจำแล้วลูกแน่นอนก็จะ
Stay in remembrance and you will definitely become pure.
กลับมาบริสุทธิ์ โดยการกลับมาบริสุทธิ์เท่านั้น
Only by becoming pure will you receive salvation.
ลูกก็จะได้รับการรอดพ้น ผู้ที่ไม่บริสุทธิ์นั้นจะมีประสบการณ์กับการถูกลงโทษแล้วกลับไปสู่ศาสนาของเขาเอง
Those who don't become pure will experience punishment and return to their own religion.
ผู้ ที่ไม่
Those who don't become pure will experience punishment
บริสุทธิ์ จะมีประสบการณ์กับการถูกลงโทษแล้วกลับไปสู่ศาสนาของเขาเอง
and return to their own religion. You may live at home with your families,
ลูกนั้นอาจจะ มีชีวิตอยู่ บ้านกับครอบครัว ของ ลูกแต่อย่าได้
but do not remember
จดจำ
any bodily beings.
มนุษย์หรือใครใดๆ บาบาพูดว่า
Baba says, you may live at home with your families,
ลูกอาจอยู่กับครอบครัวของลูก
but do not remember any bodily beings.
แต่อย่าได้จดจำใครใดๆให้คงอยู่อย่างบริสุทธิ์
Remain pure and you will claim
แล้วลูกก็จะได้รับสถานะที่สูงได้
high status. Living in a family household life,
อยู่กับครอบครัวในชีวิตครอบครัวแต่ก็ยัง
but still living with everyone with great love,
มีชีวิตอยู่กับทุกๆคนด้วยความรัก
divine love,
ความรักที่สูงส่งแต่ไม่ใช่ด้วยการติดยึด
but not attachment. The essence for dharma from today's Murli.
สาระของคุณธรรมใน วันนี้ จุดแรก
First point, settle all your sinful accounts
สะสางบัญชีบาปของลูกทั้งหมด
with the power of yoga.
ด้วยพลังของโยคะ ความ บริสุทธิ์
Purify and cleanse the soul
แล้วความสะอาด
and make the atmosphere peaceful.
ทำความสะอาด ดวงญาณ ทำ บรรยากาศให้เต็มไปด้วยความสงบจุดที่สองทำตามสีหมัดของพ่อ
Second point, follow the Father's Shrimat and promise to become completely pure.
และสัญญาที่จะกลับมาบริสุทธิ์อย่างสมบูรณ์
Do not be influenced by vices
อย่าได้รับอิทธิพลโดยกิเลส และขณะ
and thereby become an obstruction
เดียวกันเป็นอุปสรรค ต่อ สิ่งสร้าง
to the creation of heaven.
ของสวรรค์
Bapdada's blessing for us children today is,
พรของ บัพดาดา สำหรับเราลูกๆในวันนี้
may you make accurate decisions
ขอให้ลูกนั้นทำการตัดสินใจได้อย่างแม่นยำด้วย
with the cleanliness of your mind and intellect
ความสะอาด ของจิตใจและสติปัญญา
and become full of success.
แล้วจง มาเป็นผู้ที่เต็มไปด้วยความสำเร็จ ซ้ำ
I repeat,
ขอให้ ลูกนั้นทำการติดตัดสินใจอย่างแม่นยำ
may you make accurate decisions with the cleanliness of your mind and intellect
ด้วย ความสะอาด ของจิตใจและสติปัญญา แล้วจงมาเป็นผู้ที่เต็มไปด้วยความสำเร็จ
and become full of success.
ลูกสามารถได้รับความสำเร็จในงานต่างๆ
You can achieve success in any task
เมื่อสติปัญญาของ
when your intellect
ลูกทำการตัดสินใจได้ถูก
makes the right decision
ต้องในเวลาที่ถูกต้อง
at the right time.
อย่างไรก็ตามพลัง
However,
ของการตัดสินใจจะ
power to decide works when your mind
ทำงานได้เมื่อจิตใจและสติปัญญาของลูกสะอาด
and intellect are clean
แล้วก็ไม่มีข
and there is no rubbish in them.
ยะอยู่ในนั้น นี่ แหละทำไม
This is why you have to burn any rubbish
ลูกจะต้องเผาขยะต่างๆ ในไฟของโยคะ
in the fire of yoga
แล้ว ทำสติปัญญาของลูกให้สะอาด
and make your intellect Type of weakness is rubbish.
ความอ่อนแอชนิดต่างๆคือขยะ
The slightest waste thought
ความคิดที่ไร้ สาระแม้แต่เพียงน้อยนิดก็คือยังเป็นขยะ
is also rubbish. When this rubbish is destroyed,
เมื่อขยะนี้นั้นถูกทำลายลูกก็สามารถที่จะคงอยู่อย่าง
you can then remain carefree.
ไร้ความกังวลได้
Then,
ต่อมาเพราะการมีความ
because of having a clean intellect,
สะอาดในสติปัญญาลูกก็จะได้รับความสำเร็จในทุกๆงานได้
you will achieve success in every task. Today's slogan is,
คติพจน์ในวันนี้
when pure and elevated thoughts
เมื่อความคิดที่บริสุทธิ์และสูงส่งนั้น
constantly emerge in you,
ออกมาในตัวลูกได้ตลอดเวลา
all waste will automatically be merged.
ความไร้สาระทั้งหลายนั้นก็จะ ถูกหลอมไว้
I repeat,
โดยอัตโนมัติ
when pure and elevated thoughts constantly emerge in you,
ความคิดที่ บริสุทธิ์และสูงส่ง
all waste will automatically
ปรากฏออกมาตลอดเวลาในตัวลูกเมื่อไหร่
converged. Achha.
ความไร้สาระทั้งหมดก็จะมุดอยู่หรือล้อมอยู่ได้โดยอัตโนมัติ อัจฉะโอมชานติ